ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ ผมก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OWPY นะครับเลยอยู่กับผมโอ นะวันนี้นะครับก็มีตัวฟาร์มสองไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงจะแบนนาคอสทำไมเนี่ยโอ้ย นาคอสอะ ไม่มีใครตอบรับนะครับผมก็เล่นแอมเมอรี่ฟาร์มไปเลยนะครับ
Secret martial
ก็จะโหดในระดับหนึ่งนะครับก็ทั้งแข็งทั้งแรงอ่ะเออเดี๋ยวไปเจอกันในเกมอะ โอ้โหผมโคตรชอบเลยฮะไอโล่แบบเนี้ยนะครับโล่ซีซั่นนี้เนี่ยมันโคตรสวยอ่ะสวยกว่าซีซั่นที่แล้วอีกนะ
In the shadows.
อ่า แต่ก็ยังไม่ได้ลงสักทีเลยนะครับไม่ได้เล่นโล่เลยอ่ะ อยากให้มันขึ้นแบบถ้วยรางวัลแบบนั้นนะนะเวลาเข้าเกมมันจะเฟี้ยวมากเลยนะทุกคน โอ้โหเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปลำบากนะเนี่ย ท้ายเกมเนี่ยผมว่าลิเลน่าเนี่ยมันแรงมากนะครับ ก็คือยุ่งยุ่งยุ่งด้วยไม่ได้เลยอ่ะมันยากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยลิเลน่าเกือบไปแล้วมึง โอ้โหจะมาเอา buff ผมนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะอ่า เฮ้ยถึงว่าวะโอ้โหไม่ถึงอือเตะไม่โดนนะครับก็เตะคีปไปนะ ดูมันจะไม่มีใครกล้าออกมาจากป้อมนะครับเอารองเท้าตีเร็วนะครับผม บางคนเนี่ยจะออกรองเท้ากันสถานะเนี่ยแต่สำหรับผมว่าผมว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าแค่ตัวแอมเบอรี่เนี่ยมันก็กันสถานะในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องออกรองเท้ากันสถานะนะครับแต่ถ้าออกกันนี่คือเราจะออกได้เร็วมากเลย อันติเนี่ยเป็นการแบบ ล้างสถานะอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะทุกคนเนี่ยผมกดไปแล้วนะอ้าวมันไม่ออกอืมเตะไปทีอุ้ยแรงอยู่นะหลอดหนึ่งเลยนะ แค่เตะทีเดียวนะ เลือดหายไปหลอดหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าท้ายเกมเนี่ยครึ่งหลอดแน่นอนอ่านะครับ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวท่านผู้ชมลองชมให้จบคลิปนะครับจะรู้เลยว่ามันเตะแรงขนาดไหนนะครับ แรงเตะของแอมเบอรี่เนี่ยผมบอกเลยไม่ธรรมดานะ แบบโคตรไม่ไม่ใช่โคตรธรรมดาโคตรโคตรแม่แรงอ่ะจริง คือแบบแม่งแรงจัดเลยนะครับแล้วถ้ายิ่งแบบเตะติดคีอีกนะ มันจะโคตรแรงเลยนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับสักครั้งหนึ่งมาแล้วครับกดอันติไปเลยเรียบร้อยไหมเอ้ยเอาดิเอ้ยโอ้โหแข็งอยู่นะ เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวเอ้ยไม่น่าลองเลยนะครับถือว่าเราประมาทเองนะ ก็ตายไปเกือบสวยแล้วแยกกันเก่งนะวัยรุ่นโอ้โห อืมกูก็ไม่ได้อยากแยกหรอกนะแต่คือไม่มีใครตามกูเลยสักคนนะครับเมื่อกี้เราเข้าไปนะครับก็ไม่มีใครตามเลยนะผมก็ยังไม่บ่นอะไรนะครับ เล่นไปตามปกติชิวๆนะครับ rank con เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลย คือมันจะเล่นง่ายกว่าสักกว่า rank ต่ำอีกนะครับ rank ต่ำเนี่ยคือเล่นยากนะ เนี่ยเนี่ยได้ง่ายๆนะครับ เห็นไหม มันมันมันจะเจอแบบ จะว่าตัวจะว่าโง่ก็ไม่ใช่อ่ะคือแบบมันมันเจอแต่คนเล่นเป็นนะครับ ทีมเรามันก็เลยเกิดเกิดง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเก่งอะไรเงี้ย มันจะได้ อ่าแต่เราได้บูบูเข้ามาไหมได้มาแล้วนะครับอ่า เอ้ยเอ้ยโอ้โหติดคีดีมากครับผมเมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชมติดคีโคตรดีอ่ะอืม เฮ้ยโอ้โหนี่มึงจะแย่งกูทุกช็อตเลยไงวะ อ่าเคลียร์คีไปนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มเตะออกคีแล้วนะ เตะธรรมดานี่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ฟาดรอบสุดท้ายนี่มันติดคีดีมากนะครับ เอาเดี๋ยว ulti ไปแล้วนะครับเรียบร้อยไหมเอ้ยโอ้โห หลอดกันสถานะนี่หายไปหมดเลยนะครับเมื่อกี้ลองเตะไปทีเดียวเองมาเรามาเอามังกรต่อนะครับไม่มีใครกล้ายุ่งอ่ะ เตะสามทีนี่เลือกครึ่งหลอดละมังกรนะเนี่ยทุกคน ไม่ใช่กิ้งกือนะคือแม่งเตะแบบเตะแบบไม่ใช่มังกรเลยอ่ะ อ่าแล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับ เอาแค่นี้พอเพราะว่าเลเลน่าเนี่ยผมว่าน่าจะแรงละแรงเกินที่ผมจะเอาไหวละล้าได้ป่าวะ แชปไม่ได้นะครับ ได้มาหกสิบสี่บาทนะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับแล้วก็ฟาร์มของเราต่อไปนะครับอย่าไปสนใจเอ้ยแต่เหมือนมีคนโดนว่ะ เข้าได้ไหมซานิดหายไปละ เพราะฉะนั้นเราก็เคลียร์ creep ไปนะครับ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ เดี๋ยวมันก็ออกมาให้เราเห็นเองนะครับถ้ามันรู้ว่าเราอยู่ตัวเดียวนะครับมันมาแน่นอน แต่ตอนนี้มันหายไปแบบปริศนาเลยนะมันเอาแบบแดงอยู่ว่าทุกคนนั่นไงกูว่าแล้วอุ้ยไม่ได้แต่ไม่โดนเอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหแรงมากนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะว่ากดคิวสองจึ๊บจึ๊บปักเรียบร้อยหายไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาป่ามัน ปับนี่ไง ตายไหมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เราก็เกือบขิดเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ตายนะ Amily เนี่ยเป็นตัวที่ตายยากมากเลยนะ skill หนึ่งเขาก็ดูดเลือดนะครับ แถมเดินปกติมันยังเติมเลือดให้อัตโนมัติอีกอ่า มันมี cooldown พิเศษนะครับ เอาไอ้นี่มึงยาว buff กูไปไหมเนี่ย เออแต่ไม่เป็นไรนะครับ buff ฟ้าเรายังเหลือเยอะอยู่ไม่ใช่ buff ฟ้าดิมานะเออ เราก็ได้ป้อมมาแล้วนะครับ buff แดงหายไปแล้ว ไม่รู้นะครับว่าใครเอา อ๋อจะเคลียร์ creep ก็ยังไงยังไงอ๋อเอาตัวนี้แล้วกันปั๊บเรียบร้อยหายไปนิ่มๆเลยนะครับไม่ทันระวังตัว หมายถึงมันนะไม่ทันระวังตัวเนี่ยเดินมาโง่ๆให้ตายนะครับ เอ้ยน่าสงสารจริงๆนะครับ เอาแย่ง buff กูอีกไอเวน มานากูเหลืออยู่แค่นี้มึงยังจะเอาไปอีกเหรอ โอ้โหเพื่อ ถามหน่อยเหอะเพื่อเพื่ออะไร เรา buff แดงก็ได้นะครับจะได้เตะแรงๆถ้าเรามี buff แดงเนี่ยเราเตะแรงๆได้ในสี่ห้าพันคีนะทุกคน แรงโคตรอะผมบอกเลย ถ้าติดคีนะ เวลาเตะตอนรอบสุดท้ายอะ skill สองอะแม่งจะแรงโคตรอะ อืม ได้ buff ฟ้าตรงนี้แล้วกันนะครับเราก็ต้องลาดของศัตรูนะครับ เฮ้ยไฮเตดมันไม่ยอมออกมาวะเราก็ดันป้อมเลยนะครับ เรียบร้อยแตกแน่นอน ข้อดีของ fighter ฟาร์มนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือมันจะตายยากนะครับมันมันเป็นตัวที่ตายยากแล้วก็ยืนได้ในระดับหนึ่งถ้าเราฝีมือเล่นดีนี่คือ fighter เนี่ยฟาร์มดีที่สุดนะครับ มาละเรียบร้อย ulti มาเลยอืมหายเตะสามทีหายอีกทีนึงอีกทีนึงจึ๊บจึ๊บถึงไหมอืมปากกงจักรไปโดนนะครับได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่ อ่าเอา Dark Slayer ก่อนนะครับเดี๋ยวมันดันป้อมเรานะ อ่าเราก็กลับมาที่ป้อมกลางครับแล้วก็ดันป้อมกลางแตกไปแล้วนะครับอือหือสามตัวมาดิออกมาดิออกมาดิโอ้โหอะไรมันจะกลัวเหี้ยอะไรกันอ๋ออ๋อ อุ้ยอือหือผมตายแน่เลยทุกคน รอดอยู่ไหมเฮ้ยรอดอยู่ว่ะบารมีหลวงปู่เข็มนะครับถือว่าใช้ได้เอ้ยโอ้โหเรื่อยๆนะ เกือบตายนะครับผมทุกคนแต่ก็รอดอยู่นะครับแล้วก็ฟาร์มเนี่ยเห็นนะดูเลือดเร็วนะผมบอกแล้ว Amily มันไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับถ้ายิ่งมีป่าอยู่ด้วยนะแม่งสบายเลยฟาร์มในป่าแบบชิวๆอ่ะเลือดเด้ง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 อย่างเดียวเลย เด้งด้วย skill หนึ่งอ่ะ skill หนึ่งแม่งเด้งเป็นพันอ่ะ โอ้โห เฮ้ยมันแรงว่ะเรียนเลยหน้าเอ้ยเกินไปเพื่อนเกินไป อุ้ยโอ้โหเรียนเลยหน้าผมโดนไอ้ดอกนั้นมาจบเลย นะครับก็ฟาร์มไป อือหือกลางโดนเยอะเนี่ยทุกคน เอา buff แดงได้ไหมลาได้ไหมนี่ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อือหือมันจะเดินลัดมาไหมปกติมันต้องมีสักตัวทุกคนแต่นี่มันไม่มีเลยอ่าซานิสมานะ ulti นะ ulti มาแล้วจ้าโอ้ไอ้เหี้ยปากคงจักว่าวเอาดิเอาดิเตะทีเดียวหายนะอือหือโอ้โหสามทีนะทุกคนเมื่อกี้นับอยู่นะครับ สามทีแตกนะครับทุกคน โหเป็นอะไรที่แรงมากนะขนาดเป็นซานิสนะต่อยเขาออกขวานมาผมก็เตะหาย เพราะมันสู้ Amily ไม่ได้หรอกครับ Amily มันดูดเลือดด้วย นะ ฆ่าได้ชิวๆนะครับ skill มันอาจจะไม่มี skill ที่ flick หนีเลยอะไรหนีแต่มันก็ มันสามารถแบบเข้าได้แล้วแบบมันอยู่ชัวร์ๆมันมันก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่คือมันก็ต้องดูจังหวะเอาอะแต่คือมันก็เล่นดีกว่าพวก assassin ตัวอื่นๆนะผมว่า นะสำหรับใจผมนะ ผมเนี่ย Amily ติดเม็ดติดตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ไม่เคยออกมาเล่นโชว์สักที เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแรงจัดเลย แม่งลิเลน่าทำไมมันแรงยังวะ ไม่ไหวเลยทุกคนหาที่เติมเลือดก่อนนะครับออกขวานมาให้เรียบร้อย นะเพราะว่าท้ายเกมเราต้องใช้ขวานแล้วนะครับเอาเข้าดิ ulti มาแล้วโอ้โหเหี้ยเอ้ยยังไม่ทันเตะเลย ตายห่าซะก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผิดเป็นครูเขาว่า เอาใหม่สิลูก โอ้โหโดนลุมเละเลยลูกเอ้ย เตะอือหือครึ่งหลอดนะครับ ขนาดเตะไม่ติดคีนะถ้าติดคีนี่มีแตกนะครับคีป่า สี่ห้าพันแล้วนะครับเตะปกติอืออ่าเรียบร้อยหายไปหนึ่ง เอาเอาต่อดิมาดิมาดิเอ้ยเอาตัวหลังก่อนนะเอาตัวหลังก่อนอ่าตัวนั้นเลือดเหลือน้อยอืไม่คิดว่ามึงจะกล้าเข้า <laughs> เรียบร้อยนะครับสุดท้ายก็หายกันหมด เฮ้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมันจะกล้าเข้ามาเพื่อแต่ตอนนี้นะครับป้อมเราโดนตีแหกหมดแล้ว อันนี้ผมขอไม่ตัดคลิปนะครับเดี๋ยวมันจะขาดช่วงที่แบบ สนุกสนุกนะครับตอนนี้ยอนยืนอยู่นะน่าจะตีป้อมใกล้แตกแล้วมาดิมาดิผมอาจจะตายนะครับทุกคนโอ้จะตายเออไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็ช่วยกันป้อมได้ในระดับหนึ่งนะเราอย่าไปเสียดายนะครับเดี๋ยวเพื่อนเกิดอีกเจ็ดวินะครับน่าจะทันอยู่คีปเดินมาน่าจะพอดีนะอันนี้ผมเดานะทุกคนมาแล้วเฮ้ยทันไหมวะ ทันนะครับฟอร์เรนออกมาแล้วยังไงครับโอ้โหฟอร์เรนลำสวยสวยเรียบร้อยเอาได้ไหม support เอาไปเลยเอาไปเลย ตายไหมเรียบร้อยไหมอุ้ยหายตัวอยู่นะครับหายตัวอยู่มาดิอืมเรียบร้อยหายไปแล้วนะครับ อืมถือว่าชิวๆนะฟอร์เรนเนี่ยเหมือนจะลำเป็นนะครับโอ้โหลำลำเข้าไปเลยอืม เฮ้ยผมยังไม่ได้เลยไม่โดนนะครับเรียบร้อยไหมโอ้โหให้จะเตะหนีไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ โอ้โหยอนยอนไม่แข็งแล้วนะครับอืมโดนลุมขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตฮะ ช็อตนี้หายเรียบไปสี่ตัวนะครับเราสามารถปิดเกมได้เลยนะก็คือรีบจบได้เลยแหละนะครับคลิปเราก็เข้ามาพอดีนะครับเป็นคลิปโตโร่ด้วยถือว่าโชคดีมากนะครับ เอ้ยเอ้ยไต่ไหมเอาก่อนนะครับเราหิวคิวนะเฮ้ยเดี๋ยวดูกันดูจังหวะกันอ่าเอาป้อมได้นะครับกด ulti เข้าไป ปั๊บอืมแตกไหมแตกไหมเรียบร้อยนะครับเราก็ชนะมาเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับสนุกมากเลยแอมลี่ ดาวที่สามเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอืม ก็แอมเบอรี่ก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของสกอร์กันดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่นะแต่ผมก็ทำไปด้วยดีนะครับ อ่าสกอร์ของผมนะครับค่าสิบสี่ตายห้าช่วยสองฮะแล้วดูไวโอดิ <laughs> นะครับไม่เป็นไรแล้วดูฟอร์เรนนะครับเหมือนเล่นเก่งนะค่าสี่ตายหกนะครับอือก็ตอนแรกเหมือนจะเก่งมากเลยนะแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะกากขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกันนิดนึงนะครับสวัสดีครับ